ได้อยู่น้อง เลิก 5 โมง 5 โมงเสร็จก็เบิ่งเลย
เอาละ กกนัก นิ้วจะหายไปเพิ่ง พริกเรียบร้อยแล้วนะครับ เน็ต ใผตี้สั่งไว้นะครับ ได้แน่นอน ใจ๊เวลาน้อยนะครับ มันจะคั่วไปเลยก่อนนะครับเนาะ ข่าจะไคร้ลงไปตวยครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อยู่กับอุ๋ยสองคนนะครับ หลังห้อง ก็เลยมีเมนูสักหน้อยนะครับ แกงอ่อมหนูนะครับ วันนี้บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วครับ 2-3 วันละ ติดธุระนะครับ ส่วนหนูออเดอร์ตี้สั่งมาใจ๋เย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยส่งให้นะครับ เพราะของธรรมชาติมันเขียมเลย หายากนะครับ มันบ่เหมือนปี๋ก่อนๆ นะครับเนาะ ช่วงนี้คนมันหาเยอะนะครับ หานัก มีแถวตังนะครับ ภาคอีสานเปิ้นก็มานะครับ มาเซาะหนูตังบ้านเฮานะครับ เพราะหนูธรรมชาติเนื้อมันดีนะครับเนาะ ความต้องก๋านในตลาดมันนัก ตอนนี้ก็ 200,000 ซับน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะจัดฉลองกั๋นหน่อยกับทีมงานนะครับเนาะ ก็แล้วจะลวดเลี้ยงปี๋ใหม่หื้อกับทีมงานเฮาตวย เดี๋ยวสงสัยต้องรบกวน FC เจ๊วันใจดีเนาะ ผู้ใจดีมาสนับสนุนหมูหันสักตั๋ว <laughs> มา เดี๋ยวมาผ่อเครื่องนั้น ต๋ำน้ำพริกแกงอ่อมนะครับ ก็ทั่วไปนะครับเนาะ ต๋าก็บ่ค่อยดี ใส่แว่นตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้ มีฮากผักชีนะครับ หอมแดง หอมขาว หอมขาวเฮ้ จะไคร้ ข่า พริกแห้ง ใบมะกรูด ขมิ้นนะครับ หลักๆ ก็มีกะปินะครับเนาะ แล้วก็มีเครื่องเทศ เครื่องเทศก็บ่าแควนไปนะครับ ใส่นี่ ส่วนหนู อุ๋ยกกหนูเนอะ ให้เป๋นคนต๋ำน้ำพริกเนาะ จ้วยกั๋นสองคน ง่อม ก้อนเขาก็บ่เจอกั๋นเลยนะครับ ช่วงนี้ หมูหายไปตางใด เดี๋ยวนี้ยุ่งกับไก่ไงนะครับ แกเลี้ยงไก่นะ เป๋นร้อยตั๋วนะ มันต้องดูแลกั๋นอย่างดี ก็บ่ว่ากั๋นนะครับเนาะ เพราะว่าเอาแต่วันตี้วันว่างๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาต้องเอาหมูไปหั่นตี้ฟาร์มไก่เขาสักตั๋วนะครับ เดี๋ยวคงเร็วๆ นี่แหละครับ ว่างๆ ดีๆ กั๋นนะครับ โอเค เอาอุ๋ยหนูนี่แล้วกัน เดี๋ยวเอากก อุ๋ยกกได้ตำพริกเนาะ โอเคครับ อ่ะ แยกกั๋นตำ เวลาตำน้ำพริกเนี่ยก็ต้องตี้มันละเอียด อย่างยากใส่ก่อน พวกบักแคนเนาะ เทศ ครับ พวกข่า จะไคร้อย่างอี้นะครับ ใส่ก่อน กะปิปิดท้ายต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่หมวกหัวหนูนะ ไม่ใส่แกนยังนักลำเนี่ย <laughs> ตำครับ พริกเรียบร้อยแล้วนะครับ เน็ตๆ วันนี้ เป็นอุ้ยกก โอ้โห วันนี้นิ่งขนาดนะครับ ไปออกกำลังกายกันมา เล่นบอล ออกกำลังให้พ่อง กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ ว่า <laughs> เด็กเข้ามาก็จะเอาให้น้อย <laughs> อย่างปักอย่างคอจุ๊
ขาดบ่ได้เลย เออ ได้อยู่เนาะ เลิก 5 โมง 5 โมงเสร็จก็เบิ่งเลย
เอาละ กกนัก นิ้วจะหายไปเพิ่ง
เดียว
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาขั้นตอนคั่วครับ น้ำมันครับ ไปสักหน่อย น้ำมันฮ้อนกันสักหน่อยก่อนนะครับ จะกินอยู่กับแกงอ่อมหนู หอมขาวครับ
อ่อมหนูนะพี่
ขาวนี่เอาข่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ มันจะได้หอม เอฟซีตังเจียงคำนะ ไอ้เลือดปวดชอบนะครับ อย่างอี้นะ
กินข้าวแล้ว
นะครับ น้ำมันกลิ่นออกจะหอมเลยนะครับ พริก
เย็นมาอย่างนี้
พริกแกงนะครับ
ที่ห้องก็หอมเนอะ โอ้ย มาหอมเลย
คั่วให้มันหอมก่อนนะครับ แล้วก็ชิ้นหนูลงไป เพราะว่าอันถ่านนี่มันเร่งความร้อนบ่ได้นะครับเนาะ หอมแล้วนะครับ หนู โอ้โห สดๆ แช่แข็งแล้วก็ยังสดนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ใผตี้สั่งไว้นะครับ ได้แน่นอน ใช้เวลาน้อยนะครับ มันจะคั่วไปเลยก่อนนะครับเนาะ ข่าจะไคร้ลงไปตวยครับ ดับกลิ่น เดี๋ยวเราเติมถ่านก่อนนะครับ ป๋าคั่วไปตวยนะครับ มันจะได้หอมนะครับเนาะ โอ้ หลายวันแล้วครับ บ่ได้ลงคลิป มันแบบว่างกันนะครับ ว่าจะไปใส่กับฟันก็บ่ได้ไป เพราะลุงศรีเขาก็บ่ว่าง เวทก็ยุ่งอยู่ครับตอนนี้ อันนี้คั่วคือมัน กี้นี่มันหดนะครับ มันหดมันขาว แล้วค่อยใส่น้ำ ฝั่งใส่เตือนนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ก่อน มันใจ๊ถ่านนี่มันจะใจ๊เวลาน้อยนะครับ หดแล้วนะครับ อันนี้เราเติมน้ำได้ละ หอมเครื่องเทศ มะเขือ น้ำล้ำครบ ห้ามลืม ครับ เติมน้ำเข้าไปเห็นสักหน่อย เอาครับ เดี๋ยวใบมะกรูดแล้วก็ใส่เหมือนรู้นะครับเนาะ นี่อ่อมไว้นี่ก่อนครับ หนูบางครั้งบางทีตี้ส่งไปนะครับ มันไส้ก็ตั๋วใหญ่ มันไส้ก็ตั๋วน้อยๆ นะครับ เน้อ มันน่ะ มันบ่ใจ้เอาใหญ่เหมือนกั๋นหมดนะครับ เอฟซีคงเข้าใจ๋นะครับ ตี้สั่งหนูมานะครับเนาะ ครับ เอา เดี๋ยวละ มันเดือด ใส่ใบมะกรูด ค่อยปรุงรสนะครับ ฝาปิดไว้ก่อน อบไว้นี่สักกำนะครับ ได้เวลาบ่เหมือนตัวใด แกงอ่อม เครื่องก็เครื่องคั่วแฮมก็เหมือนเดียวกั๋นนะครับ เครื่องนี้เลยนะครับ แต่ขี้คร้านเก็บผัก ผักมันหลายอย่าง คั่วแฮมนะครับ โอ้ เดือดบดแล้วครับ ปรุงไว้ครับ รสดีสักหน่อย นี่เขาว่าโคตร โอ้ย แม่โจโล ตายละ มันยัง อ๋อ โจโล โจโลก็หมายความว่า จะได้อุ้ย โจโล
ลำข้าวกะ
ลำข้าวเป็นภาษาไทยเลย โจโลอะ
โจโลกะ
มัน
เกิน
มัน
ลวง ภาษาอีสานมันลวง
เออ โจโล ว่าได้ดีฮะ ภาษาไทย ฮะ มันเกินไปหน่อยเนาะ โจโล อ๋อ หอม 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 แกงไว้เหมือนสักหน่อยนะครับเนาะ รอน้ำมันแห้งสักหน่อยก่อน เนื้อมันจะได้นุ่มๆ นะครับ ละลายในปาก แสงมันจะวาบหน่อยนะครับ ไฟมันปอ ปิดไว้ครับ อ้าว โจโล นี่
หนูเนี่ย แต่ก่อนเขาขาหนูนะ
เดี๋ยวเอา
น่าจะเหมือนเนาะ
ใบมะกรูดครับ
ขาหนู ขาหนู
สักครู่ สักครู่ ผักตี้จะเตรียมนะครับ ก็มีต้นหอมผักชีกับผักชีฝรั่งนะครับ เนอะ
มันแบบนี้นุ่ม
ผักหอมป้อมเป้อบ้านเฮาแล้วนะครับ
โรงพักยังโรงพักเนี่ยกันมัน
นี่จะพดถึงผู้มันแรงหมดแล้วครับนี่นะ ไม่มีนะ
มันกระดูก
ขวบไว้
กระดูกต่างคัดคนลงเหรอ ลูกก็ลงแล้ว
แหมโจ่มใส่ก็ได้นะครับ โอ้ โอ้ น้ำกำลังดี นี่เอานี่ไว้ เดี๋ยวจะเอายกเข้าให้ครับ ผงนัวครับเนอะ ห้ามลืม ใส่สักหน่อย
เตะผงนัวน้ำตาล
ไอ้ผงนัวกันนี่นะ เอ้า ผงนัว ต้นหอมผักชีนะครับ ผักชีฝรั่ง ลงไป บัดล้ำกับคนป่วยแล้วครับ งานนี้ เอ้า พร้อมเสิร์ฟ อุ้ย ยกออกไฟเลยนะครับ อึ๊บ เออ ตั้งไว้เตาแก๊สก่อน ไฟก็อุ่นเหมาะขนาด
ต่ำเหมือนนั่นแหละ
มันจะบาดตีนนะโอ้ย เตะเลยนะ
โอ้ เอฟซีตี้สั่งรอกำนะครับ เออ
เตะก็เลยบาดตีนเลย เลือดข้าง
ใส่เกลือตาลเนาะ
อ๋อ แล้วไป
เหมาะขนาด เอาอุ่นๆ ไง ต้นหอมผักชีโรยหน้าให้น้อยนะครับ
แล้วก็ประมาณ 5 โมงค่ะ จับพอดี เตรียมครัวไว้แล้วก็
มันเกิน 5 โมง
เตรียมครัวไว้ เตรียมครัวใส่รถไว้ เตรียมดู
โอ้โห ไป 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 ขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะครับ ให้ซื้อสั่งไป คุ้มนะครับ เนื้อหนูนี่มันดีมากเลยครับ มันธรรมชาติล้วน มาเนอะครับเนอะ ครับ กิ๋นอ่อมหนูด้วยกั๋น แก๋งอ่อมเนาะ อุ้ย <laughs> อ่ะ กองจิ้มเหรอ
ครับ
ครับ กองคนหล่อเขา
มันนานได้ออกทีวี
<laughs>
ออกทีวี
นี่จะมีข่าวดีแล้วผู้กอง <laughs> เปิ้นจะเป๋นเขยเปิ้น ตังเทิงเปิ้นเนาะ
เปิดแม่นเนาะ
ครับ อ่อมเนาะ ตักอ่ะ
ตักอ่ะ จิ้มมาเนาะ จิ้มมาเนาะ มัน เหมาะไหม เข้มข้นก็ จ๋างก็
โอ้โห
จับพอดีเลย
โอ้ย อุ้ย ได้ตักคนนะ
จับพอดีแล้วนะ
เนาะ
อ่อมหนู
ครับ
เมนูพิเศษวันนี้ หลังจากซ้อมบอลเนาะ
ครับ
โอ้โถโถโถ
ซ้อมบอลมา
แล้วมันเป๋นยาบำรุงด้วยเนาะ
ออกก๋ำลัง
ยาบำรุง
ใส่นะครับ เจือให้หน่อย
หลังจากเล่นบอล ยาชั้นดีเลยเนี่ย ผูกวิ่งฉิวเลยเนาะ วิ่งเหมือนหนูเลยเนาะ มันจะกะ
มันพูดมีแข่ง บอลคนเฒ่า
จับจับ หอมแต่
เนี่ย คนเฒ่าเล่นบอล ไม่เอาน้ำปลาหน่อยเนาะ ใช่ไหม
จางหน่อย
น้ำปลาหน่อยก็ได้
ของเอนะครับ
จางนิดนึง จางนิดนึง จางหน่อยเดียว
ชอบไปชอบมัน คนก็ชอบจางน้อย
น้อย น้อยเดียว น้อยเดียว น้อยเดียวจับ
โอ้ เมนูสุดพิเศษแหละ ช่วงหน้าหนาว อุ้ย
สุดยอดครับ
สุดยอดละเนาะ ครับ จับพอดีเลย เหมาะละ
ช่วงนี้อันโควิดก็มาระบาดเนี่ยเนาะ โอ้ย ยุ่งแต๊ครับ มันอย่างก็ลำบาก สายพันธุ์ใหม่โอไมครอน ยังไม่เห็นตัวเนาะ
จะมีอย่างแหมมาหมู่
ใคร
เดี๋ยวนี้อย่างว่าไวรัสอเมริกาอย่างติดหมูหั่น
แต่หมู โอ้ ถึงแล้ว กินดิบมันน่ากลัวอยู่ แต่ว่าต้องฮู้ตี้มาตี้ไปว่าฆ่าเองโออย่างครับ
แต่บ้านเฮาบ่มีหรอก แต่น่าจะมีตางกรุงเทพฯ
ตางไหนมี กรุงเทพฯมั้งนะ
ตางกรุงเทพฯ
กรุงเทพฯเดี๋ยวมันก็จะมาแผ่บ้านเฮาน่ะ เพราะหยัง
ของเฮา
ฮะ
มีตี้ซีพีเฮาไปซื้อ
ว่าไปเลย มันก็แผ่ไปเลยเปื่อยนั่นน่ะ สดมาคนสองคนน่ะกะ ถ้าก็มากินกันเนี่ยกะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวน่ะกะ
ก็เหมือนไอ้ตี้หูดับมัน
ก็สดมาไอ้กะ
เดี๋ยวว่างไว้เนาะ
ครับ
ไปฉลอง 200,000 ซับ กับฉลองปีใหม่กับทีมงาน หรือฝากบอกพี่สาวคนงามเลย
ทีมงาน
สนับสนุนหมูสักตัว
พี่สาว
พี่หวานนี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นพี่สาว แกใจดีเนาะ นะครับ เป็นเต็นท์ เป็นอะหยังนะ แกสนับสนุนหมดนะครับ นี่ทีมงานเขาก็ต้องขอบคุณจะนัก ขอบคุณพี่หวานจะนักครับผม ครับ เอฟซีท่านใดก็อยากจะสนับสนุนก็ได้เนอะ <laughs> แต่ว่าสนับสนุนตังซื้อหนูกะ เดี๋ยวน้ำพริกลาบนี่เราคงจะเยียะอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันระบาดแถวเจียงฮายกันนักครับ ตรงนี้
โควิด
ตี้ตรวจกันแล้ว วันนี้ วันที่ 11 เนาะ
11 ครับ
11 เหรอ วันนี้ 11 อ่ะ
เป็น 100 กว่าคนละนะครับ อยู่มันก็หลายอำเภอเนาะ แต่ในเมืองจะนักหน่อย เขาก็บ่อยากจะไปไหนกันนะครับ ก็อยู่แถวๆ บ้าน ออกนอกพื้นที่ก็ยังไม่ได้ไปนะอุ้ยเนาะ
แม่นครับ
ใจเย็นเนาะ
ใจเย็น รอมันหายดีๆ ก่อน
ครับ
ถ้าบ่หายเขาต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ
ครับ
ถ้ามันบ่หาย
คลิปก็ลงน้อยลงน้อยลงนะ เพราะมันบ่ได้ออกไปไหนนะครับ ว่างก็เลยมาทำกับข้าวกันวันนี้ เอากินแล้วนะอุ้ย
ขากลับมาค่ะ ใส่น้ำปลายัง
เติมละ เติมละ ครับ มาหน่อย ใส่น้ำปลา
จับ อุ้ย รอบนี้จับละ ที่จางไปหน่อยนิด
เออ มันเปื่อยกันเนาะ หนู
ครับ
ขนาดนี่มันตัวมันใหญ่ ตัวประมาณนี้นะ
ครับ
ที่ออกมาแกงนั่นน่ะ
ที่จางไปนิดนึง จับไปเดี๋ยว ใส่น้ำปลา จับไปเดี๋ยว ลำเลย หมกลำ
คลิปนี้ไปเปิดเฮือในบ้านตั้งถึงพอที่น่ะ
อันนั้นเนาะ แกบัดเข้าไปพอ เดี๋ยวจะได้หา
เปิดโทษอะเดี๋ยวแชร์
ฮะ เออ แชร์เถอะ แชร์ใส่ไลน์ ขอให้บังผู้นี่ บ้านเมืองเถิงเนี่ย
อยู่
บ้านเหนือ บ้านเหนือ บ้านปะจี้
อยู่อำเภอเทิง
เดี๋ยวจะได้เอฟซีเพิ่มเลย เออ โอ้ เปิ้นอยู่ที่นี่เนาะ ของเปิ้นอยู่โรงพัก เปิ้นอยู่ที่นี่
ม่วนเนาะ
ม่วนเนาะ
อยู่เป็นปี้เป็นน้อง
ที่ครับ
นะ คาดว่าน่าจะบ่เกินเมษานะครับ ถ้าบ่มีอะหยังขัดข้อง ถ้าบ่เลื่อน
จะใหญ่อะ
การยกย้ายน่าจะได้ไปที่ดอยหลวงอะ
อ๋อ ไปอยู่ดอยหลวง
เดี๋ยวก็ไป
ไปถ่ายคลิปดอยหลวงบ่
เออ มันก็ต้องไป
อันใหม่อะ จะเป็น
หา
ขี่รถเครื่องไปกะ
ไกลเนาะ
ทีมงานน้องๆ นะครับ อยู่นางปุ้น
ก็ไปกางเต็นท์อยู่ปุ้นก็ได้
ปักเบ็ดปักหยังก็มีอยู่นะครับ
ยันแป๋งห้องให้แล้ว
เออ แป๋งห้องให้อุ๋ยอยู่ไป อันน่ะ
มันเหมือนก็จะได้มาตั้ง
ก็ตัวอยู่
เชียงรุ่งเนาะ หน้าฝนหน้าหยังกับลุงศรีเขานะครับ อุปกรณ์ของ
ผมมาอยู่บ้านเปิ้น
เขาไม่เป็นหยัง ตั๋วอยู่ในชุด
กิ๋นมาเลยครับ ลำ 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 ยอด
บ่ได้กิ๋นเมินแล้วครับ
ลำเนาะ
ครับ
โอเค เหมาะ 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 ไอ้ยันเติมน้ำปลานี่คือจับพอดีเลย
โอเค
ตั๋วยังไปซ่อมบอลเนี่ย ก็รอตั๋วคนเดียวเนี่ย หมดวันเนี่ย
ถ้าลงเล่นนี่เขาไม่ได้เกิด
อ๋อ
ลงเล่นไม่ได้เกิดเลยวะ
อ๋อ เป๋นคดีตลอด
บอกว่าเทนเล่นแบบหลงหยงเนี่ย อ๋อ หลงเนี่ย ตั้งแต่อยู่น่านมาแล้ว
เออ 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 เอาไปดิ
เจ้าบ่าวนี่นะ ใจ้อู้เล่นนะ
พอแล้ว
เออ ประกาศมันก็พอเลย
บ้านบะจี้ บ้านบะจี้ แต่งบ้านเหงา
บ้านเหมืองแจ้
ถ้าใครใกล้ๆ ไป
บัตรเชิญ
เรียนเชิญ เรียนเชิญ
ตำบล
บ้านหยังเหรอ
ตำบลเหงา
ตำบลเหงา
ตำบลเหงา บ้านเหมืองจี้
บ้านบะจี้
บะจี้
นี่ขอบคุณนะครับ FC ตังป่าแดดเปิ้นโทรมา ครับผม โอ้ นี่ออกยูทูบนะนี่นะ ออกยูทูบนะครับ โอ้ ขอบคุณครับ น้องไอ้น้อยเปิ้นนะครับ เออ
ชอบมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ เออ มา ป๋าเฉิดมาแล้วครับ อ๋อ ป๋า จิ้ม จิ้ม จิ้มอันนี้กำเตอะเนาะ
ครับ สวัสดีครับผมเอาก่อน
ครับ
ก่อนเลยครับ
โดมอน โดมอนแมน
โดมอนแมนวันนี้
เออ เซอร์ไพรส์
วันนี้โดมอนแมน
เออ
โดมอนแมนเซอร์ไพรส์
ครับ
วันนี้บ่ได้เข้าเวร วันนี้บ่ได้เข้าเวร แม่น วันนี้บ่ได้เข้าเวร พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อน
พักผ่อน
เล่นบอลเสร็จ
แกงก้อนหนูนะครับ
สมัยก่อน
แกงอ่อม
ครับ
โดมอนแมนได้กะ แกงอ่อม ว่าอยู่เหรอ
เป๋นแต่ก่อนก็เป๋นไอ้ เกยเดินประกวดโดเรมอนแมน
อันประกวดอันลูก
โดเรมอนแมน
เออ โดเรมอนแมน โอเค นี่เนาะ แกงอ่อมหนูนะครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เป๋นโดมอนบ่ได้ เออ ก่อนเดี๋ยวนี้เป๋นโดเรมอน
น้ำโขงน้ำแข็งมีหมดเนาะ พวกนี้เนาะ เขาเตรียมไว้หมดเนาะ น้ำโขงน้ำแข็ง
ของเครื่องเนาะ
น้ำ
ครับ
เนื้อหนูนิ่ม
อย่าไปห่วง ครับ น้ำแข็งเนี่ยนะ
กระดูกก็บ่แข็งเนาะ
ครับ หนูตั๋วน้อย ครับผม
อินดูเขา
หาหน่อยเนาะ
ตามน้ำยาฆ่าเชื้อให้หน่อย
ไม่ขาดมันได้แล้วว่ะ
โอ้โห
วันนี้มันได้เข้าเวร
บ่ได้เข้าเวร วันนี้บ่ได้เข้าเวร
ป๋าเปิ้นนี่ สองขวดเอาอยู่นะครับ ตั๋วใหญ่ 180 ปลาย
เข้าหู เข้าหู วันนี้แกบ่ได้เข้าเวร
เดี๋ยวกูกองนงห่วง เอ้า
เอาเอากอง
อ่ะ ไอ้นง
มาแล้วครับ มันได้มาเนี่ยหน่อยนะ หยดย้อยเก็บบ่ดีแล้ว อัน
เก็บบ่ตัน
ไม่ใช่ว่าอยู่ว่าเก็บบ่ตันละ อัน โอ้ เจ้าของโปรดเหมาะก็อัน แล้วแต่ละอัน
แกงอ่อมนะ
ที่เขาเดาว่าได้ก็อ่อมอยู่เหรอ
อ่อมหนูครับ หนู
อ่อมหนู
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนูอีหนูนั่นน่ะ เป็นหนูนานะครับ หนูนาแต๊ๆ
หนูปุ๊ก นะครับ หนูปุ๊ก
โอ้ หนูปุ๊ก ไม่ใช่
กระดูก หนูปุ๊ก กระดูกมันกรอบดีเนาะ
ไอ้ก็หนู
กระดูกมัน
ครับ อ่อน ตั๋วมันน้อย
ไม่ใช่หนู หนู
เออ หนูปุ๊ก
น้อย
หนูพุก อีสาน
อุ่ยอุ่นแล้วก็อุ่ยหั่น
อุ่นแล้วก็เอาข้างครับ
ไม่มีหรอ แกงอ่อมเนาะ
แกงอ่อม
อ่อม
ครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็นึ่ง
นึ่ง นึ่ง
ก็จะยัดนี่เนาะ
หลายสูตร ตุน
หมกอะ
หมกตุน
เออ หมกตุน
อ๋อ ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง
เออ ห่อนึ่ง
ครับ ครับ
ห่อนึ่งตุนไง
แม่นครับ
อ๋อ หม้ออยู่
เหมาะแต๊ ไอ้ยันแก๋งลำแต๊ ฝีมือสุดยอด
ลำอยู่ตี้คนมักเนาะ
การ
ธรรมดา คน ถ้าคนก็บ่เป็น
ระดับ
แต่ว่าถ้ารสชาติของมันเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดครับ จิ๊นหนูนี่นะ เพราะมันช่วงฤดูกาลเนาะ
แม่น แม่น
เจ้าไฮ่เจ้านาเขาก็จะเป๋นกิ๋นมันนะ คนอย่างว่านะ
มัน ช่วงนี้ครับ
จะไปกิ๋นจิ๊นหมูกันราคาแปงเนาะ
เนาะ
เออ จะเป๋นกิ๋นต๋ามภูมิประเทศเนี่ยเนาะ
โอเคเนาะ ครับ
เนี่ย ไผแก๋งอ่อมไก่ฮู้ครับเนาะ
กะ
เจ๊อุ๋ยกะ อุ๋ยกะ
อุ๋ยเป๋นคนก๊ก
โอ้ อุ๋ยก๊กอะ เออ ถึงว่าอุ๋ยก๊กหนูรู้เลยเนี่ย ไม่นุ่มเลย
นั่นกะ ก๊กไอ้เนื้อนุ่มขนาดละ
น้ำพริกเนี่ยเข้าเครื่องเลย
เนาะ โอเค
สุดยอดเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ผ่านน้อยเนาะ
ครับ ลำ ลำอร่อยมาก
นี่ฝากไปหาแม่บ้านตังเหงาเลย
ซ้อมใจแต่งงานเหรอ
เออ
อ๋อ ซองอยู่นี่ ก็ไอ้ยันให้ทำลงคลิปแล้ว
ข้างหนึ่งเหรอ ข้างที่สามเนี่ย
มันนับไปแล้ว
ที่สี่ ที่ห้า ฮะ
ของเน้นนับไปแล้วว่ะ ซองละพัน ละพันบาท
นับแล้ว ซองละพัน
โอ้โห อันนี้มัน
อ่านขาด อ่านขาด
อันนี้
20,000
อันนี้มันเป๋นข่มขืนใจ๋
สิ้นเดือน
100 200,000 แต่งมาได้ก็แต่งได้ตลอดอะ
แต่งวันๆ นี่
ของลง
ขอซาวไปก่อน
1,000 หักสิ้นเดือน หรือว่า 20 บาทสิ้นเดือนดี
ขอสัก 20 บาทนะ
งานหน้า ซองมาแจก
งานนี้มันเป๋นอย่างของงานหน้านะ
งานนี้
ปีนี้พี่อะ งานหน้าปีนี้พี่
ไม่ใช่ ถ้างานนี้ผิดพลาดประการใดเดี๋ยว งานหน้าเดี๋ยวน้องแก้ตั๋วใหม่
อ๋อ โอเค โอเค ได้ครับ
พ่อแต่งตลอดอยู่แล้ว
ตาย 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 คนตาย คนหอมเลยใจ๋อ่อนหมดอะ งานหน้าแก้ตั๋วใหม่ อ้าว กับบรรยากาศหลังห้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเผื่อเมื่อคนอื่นจะมาจิ้มกั๋นพ่องนะครับ
บ้าน โอ้ ปะจีนี่นอกเลงเด้อ สวกว่า
บ้านปะจีอีกอะ
เออ ปะจี
อ๋อ
ปะจีเป๋นบ้าน บ่ใจ้บ่สวกอะ ก็นิสัยดี
ฮอมเป๋นเลดก่อน
นิสัยดีอยู่
ฮอมเป๋นเลดก่อน
ฮะ
ฮอมเป๋นเลด แต่ว่าฮอมอยู่ไหน
ฮอม 2,000 ปอละ ปีบ่ไปก็บ่อยาก ปีฮอมมา 2,000 ก็ได้ จะโอนเข้าบัญชี 2,000 ก็ได้
ครับ ปี สนุกสนานกั๋นไปนะครับ อ่ะ อุ๋ย ไปไหนพ่อง
ครับ ผมก็ปกติเหมือนเดิมแล้วครับ
เออ ดีละเนาะ ช่วงนี้จวนอุ๋ยไปออกก๋ำลังก๋าย
ครับ มันปลูกแหม
ไปทุกวันเนาะ
ครับ
ดีละ
แต่ราชการนี่ผมไปหมดอะ
<laughs> ราชการ
ครับ
<laughs> เออ เออ โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาให้ก๋ำลังใจ๋นะครับ FC เก่าตึงเก่าตึงใหม่เนาะ ตี้เข้ามานะครับ แล้วก็กดไลก์กดแชร์หื้อตวยก็ซ้ำดีเนาะ เปื้อนๆ คนตี้เปิ้นยังบ่ได้ติดต๋ามก็หื้อเปิ้นผ่อว่าชีวิตคนบ้านนอก อันนี้ก็ส่วนมากก็ทำกับข้าวกั๋นพ่องนะครับ แล้วก็ ออกนอกสถานที่ เดี๋ยวก็ถ้าจะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอกำเนาะครับเนาะ เพราะว่าต่างคนต่างบ่ว่าง
ครับ ต่างคนต่างขยัน เปิ้นก็มีธุระของเปิ้นอยู่เนาะ อย่างว่าเนาะ อ้ายเนาะ
ก๋านมันนักเนาะ
ว่าผมก็ ตั้งแต่ผมก็ขี้เหล้าเมายาเหีย
ไปขี้เหล้าเมายาจะได กิ๋นน้อยเดียว บอก กิ๋นน้อยเดียว บอกเอฟซี กิ๋นน้อยเดียว
บ่ใจ้อู้เถิงบ่ได้ แค่เปรียบเปรยไป
อุ้ย บางคนน่ะอยู่ด้วยกั๋นตลอด
ยัง บ่เกยละอายผมหรอก
ยังก้อนเขายังเขา ต่างคนต่างมีเนาะ มันมีธุระนะครับ เฮาก็บ่ว่ากั๋น เอฟซีหลายๆ คน หลายๆ ท่านตี้ถามว่า โอ้ ไปไหนกั๋นหมดทีมงาน ก็ เนี่ยครับ มันต่างคน นี่กะ ต่างมีก๋านมีงานเนาะ ก็บ่ว่ากั๋นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกข้อความนะครับ ตังเฟซ ตังไลน์ตี้ทักทายกั๋นมา กู้เจ๊ากู้แลงเนาะ ในวันพ่องยังพ่อง ผมตอบนะครับ ตอบทุกคอมเมนต์ ตอบทุกข้อความ <laughs> เนาะ แสดงว่าคนตี้ตั๊กเฮามานี่เป๋นบุญแล้วครับ
เป๋นห่วงเฮา
เออ ตี้ว่ามีคนฮักนะครับ ตี้ส่งข้อความกั๋นอย่างกั๋นมาเนาะ ตี้ครับ
เนาะ เรียกว่า คนเฮาก็ว่าใผจะดีไปหมดกู้อย่างก็เป๋นไปบ่ได้ไงครับ แม่นเนาะครับ ครับ ในความจริงอะ คนเฮาก็ต้องมีคนฮักคนจังป้อง แม่นเนาะครับ
ถูก
ครับ จะหื้อเขาฮักเฮาอย่างเดียว เฮาเป๋นไปบ่ได้ไง
แม่น
ครับ
อู้ มีลอกอ
กุยครับ
<laughs> เออ หลักก๋านงามนี่ อู้ หลักก๋านนะ บ่ใจ้ลูกกุย หลักก๋าน
ลูกกุย
ครับ นี่วันนี้แก๋งอ่อมหนูนะครับเนาะ เอฟซีตี้สั่งมานะครับ สั่งหนูมาก็ เดี๋ยวจะทยอยส่งนะครับ พยายามจะทำหื้อได้ครบทุกคนตี้ว่าสั่ง แต่มันจ๊าหน่อยนะครับ เพราะว่าของธรรมชาติมันบ่เหมือนตี้เฮาเลี้ยงไว้นะครับเนาะ โอเคครับ เออ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆ นี่ครับ บ้านนอกบ้านนอก อู้กับเมืองม่วนด้วยกั๋น
แล้วก็อีสานอะไรเนี่ยผม
เออ เราขอบคุณนะ ตังภาคอีสาน ตังภาคกลาง เปิ้นฟังบ่ออก เปิ้นก็พยายามฟังเนาะ เพราะว่าจะได้ วันหน้าวันต๋าอาจจะมาเป๋นลูกเขยตังเหนือเพิ่มพ่องฮู้เนาะ
ครับผม เดี๋ยวก็จั่งใดมีลูกสาวทางปุ้นก็บอกผมเด้อท่าน หมดแล้ว
เอ้ย อุ้ยจีบสาว อุ้ยจีบสาว ฝาก ฝาก ฝาก
อู้เล่นบ่ได้
เออ ได้ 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 อุ้ย เป๋นหยังเนาะ
ได้หมดอะผมภาษา
ครับ เออ เดี๋ยวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะฉลองหน่อย 200,000 ซับ กับปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่ก็ยังบ่ได้เลี้ยง ทีมงานเฮาเตื้อ เพราะว่ามันติดภารกิจหลายอย่างนะครับ เพราะว่า
ขอบคุณปี้วันก่อนเนอะ
โอ้ ขอบคุณปี้วันครับ โอ้ อุ๋ย ปากหวานแท้เนาะ อุ๋ยเนาะ
ครับ
เอาหมูหันสักตั๋วเนาะ
ครับ
เอาเลี้ยงทีมงาน
ขอบคุณปี้วันก่อน
เออ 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 โอเค โอเคครับ <laughs> อุ๋ยนี่แก่นอู้เฮ้ย
เอาก่อน
ปี้วัน เออ สนับสนุน โอ้ แต่ปี้วันนี่มันใจ๋เดือดร้อนแล้ว สนับสนุนตลอด หมูหันสักตั๋ว 2-3 พัน เออ ปี้จัดหื้ออยู่แล้ว เพราะว่าของทุกอย่างเนาะ ปี้วันนี่เป๋นคนน่าฮัก เดี๋ยวต้องเจอกั๋นเนี่ย ปี้วันนะ <laughs> เจอกั๋นตี้อ่างห้วยดินดำ ก๋างเต็นท์เนาะ <laughs> เนาะ
ครับ
โอเคครับ
จัดไปอย่าให้เสีย
ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ตี้เข้ามาผ่อแก๋งอ่อมหนูนี่ ก็เลยมาอู้หื้อฟังเนาะ ช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ ก็มันบ่มีคลิปหยังลงเลย เพราะว่ามันต้องทำหลายๆ คลิปนี่มันอิดอยู่นะครับเนาะ มันเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ว่างกั๋นนี่ลุยกั๋นตลอดเนาะ
ครับ โอเค ในปกติในตี้เฮาเนี่ยบ่ได้นี่ คือว่า เพราะไอ้ยันเขาว่ามีไอ้ภารกิจของเปิ้นไง เนาะ ครับปี้เข้าใจ๋เนาะ
ครับ ครับ โอเคครับ
ในบางอย่างก็มีหลายอย่างเนาะ
ครับ
ว่ากั๋นก็บ่ได้เนาะ
เออ โอเค โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านตี้เข้ามาชมในช่องนี้เนาะ
ครับ
เออ แต่ใครตี้ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตาม หรือกดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็จะมีเมนูเด็ดๆ กำของตังเหนือเฮาเนี่ยมาฝากเนาะ อุ้ยเนาะ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณครับผม